สวัสดีค่ะพลอากาศตรีหญิงดรจิราพรศรีสินนะคะ ในฐานะที่เป็น นักวิชาการ ด้าน การจัดการกลยุทธ์นะคะนี้ได้มีโอกาสที่ดูแลเรื่องงานวิจัยเรื่องการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้นี่ต้องขอ ชื่นชม ผู้วิจัยที่ได้เลือกเรื่องนี้มา มาทำการวิจัยใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยพิสูจน์ ความเป็นเหตุเป็นผล และก็ได้ประโยชน์คุ้มค่าในระดับประเทศนะคะซึ่งจะรักษา ชีวิตมนุษย์ด้วยกันนะคะก็ ขอชื่นชมแล้วก็ขอยืนยันว่าผลงานวิจัยเนี่ยเป็นเป็นประโยชน์แล้วก็ผ่านกระบวนการการพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยเชิงปริมาณวิจัยเชิงคุณภาพไม่ว่าการจัดโฟกัสกลุ่มทุกขั้นตอนเนี่ยเราได้ร่วมมือกันควบคุมให้ปฏิบัติถูกต้องตามกระบวนการวิจัยซึ่งได้ผลออกมาก็คือวันนิรภัยโมเดลเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นโมเดลที่ ถูกต้องตามเหตุและผลของการวิจัยแล้วก็ยังสามารถนำไปเป็นตัวแบบไปเป็นกระตุ้นให้เกิด ตัวแบบนำร่องให้กับ จังหวัดต่างๆที่นอกเหนือจากภูเก็ตนะคะเอาไปปรับใช้ตามบริบทของแต่ละจังหวัด ซึ่งขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้เป็นการวิจัยเพื่อ เซฟพวกเรากันเองค่ะ ขอบคุณค่ะ